ทีว oh ีแมวไล่คด uh, like ้วยหรอค่าค่ะคุยใช่ไมมไม่ได้หรอทีวีมันกล้องเลยมันจะสู้อะไไรทีวีเขาเล่นอะไรฉัน่มาเยอะกว่ารอผไปไปพูไม่หาไม่หาไปพูดเรื่องห่าไปล้วับดีกว่าฉันจะเลวไ้เจ้าก็้ด้วยเนี่ยไอ้ทมอไมานั่นไหนูปะ ก็จบวันนี้ด้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b e แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบ๊ายบายบาย